พี่เต้ครับ
ครับนะ
ที่นี่มันเป็น museum หรือ art gallery ครับผม
เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงงานศิลปะผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่นะ แล้วคนพวกนี้คือใครเนี่ย
เขาเป็น curator หรือเปล่าครับเนี่ย
ภัณฑารักษ์หรือเปล่า
หรือเขาอาจจะเป็นแค่ visitor
หรือเป็นคนที่มาเยี่ยมชมมาดู
หรือจะเป็น exhibitor ก็คือคนจัดนิทรรศการ หรือจะเป็น director ผู้กำกับที่นี่โอ้ยคำทุกคำที่เราเสนอไปเมื่อกี้เนี่ยมันลงท้ายด้วย OR กันหมดเลยทำไมไม่เป็น ER ล่ะครับ
นั่นสิครับมันเป็นภาษาอังกฤษมันเป็นเยี่ยงนั้นเองนะครับจำไว้แค่นั้นพอ
โอ้โหพี่คนนี้เป็นใครครับ
เอาจำไม่ได้เหรอนี่ภาค2ของเขาแล้วนะ
โอ้วันนี้เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง John Wick Chapter 2
John Wick Chapter 2
แต่พี่เต้ครับเขาใส่วิกเท่ขนาดนี้เขาซื้อที่ไหนผมจะได้ไปซื้อบ้างครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับนะครับ John Wick W I C K เนี่ยมันแปลว่าไส้เทียน
อ้าว
แต่ว่า W I G wig เสียงต่ำนิดนึง wig ถึงจะแปลว่าผมปลอม
อ๋อนะครับ
ในฉากเนี่ยนะครับเป็นการพบปะกันนะครับระหว่าง John Wick กับเบลรี่คิงการพบปะในครั้งนี้ทำให้เบลรี่คิงบอกอุ๊ยตาเจอกันแบบตัวเป็นดีใจดีใจเป็นที่มาที่ไปของประโยคนี้ครับ
As I live and breathe, John Wick, the man, the myth, the legend. You're not very good at retiring.
I'm working on it.
As I live and breathe, John Wick, the man, the myth, the legend. You're not very good at retiring. I'm working on it. As I live and breath
ตายแล้ว
นะครับ
L I V E เนี่ยออกเสียงได้ทั้ง live และ live นะครับ live ก็คือสดนะครับ live นี่คือการมีชีวิต as I live and breathe
อ๋อนะครับแต่คำว่า breathe ที่แปลว่า verb to หายใจมีตัว e ห้อยท้ายนะครับแต่ถ้าไม่มีตัว
ครับ
e เนี่ยนะครับสระเอะทันทีเป็น breath ก็คือลมหายใจ John Wick the man ชายหนุ่ม the myth
พี่นะ the man คือหมายถึงว่าคนจริงคนนั้นอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่แค่ชายหนุ่มนะฮะ
ไม่ใช่ครับฮะ
The myth นั่นเองเนี่ยนะครับก็คือตำนานเล่าขานนั่นเองนะครับ
โอ้โหละเอียดเลยครับนะ
และ the legend ก็เป็นตำนานเอ๊ะจะตำนานไปไหนนะครับเนี่ยไม่กลัวเละหรอครับ
อ้าวนี่ก็ myth เนี่ยคือแค่เหมือนสิ่งที่เขาลือกันจริงไม่จริงไม่รู้แต่ legend นี่คือมีตัวตนจริงมีผลงานจริงและเป็นที่กล่าวขาน
นะครับสุดท้ายเขาบอกว่า you're not very good at retiring คุณเนี่ยนะครับไม่เก่งเอาซะเลยในการที่จะถูกซิ่วออกจากมหาลัยเนี่ยนะครับ
อันนั้นครับ
โอ้โห
retire คือเกษียณครับพี่นะครับส่วนที่เราใช้กันว่าโอ้โดน
ว่า
retire โดน retire จากมหาลัยจริงๆมันควรจะเป็น expel มากกว่าเนาะ
นะครับ retire ก็แปลว่าอะไรครับเลิกอาชีพเกษียณเพราะอายุเยอะหรือออกจากการแข่งขันเป็นต้นถ้าออกจากโรงเรียนเพราะโดนเขาเชิญออกก็เป็น expel แต่ถ้าออกเองก็จะเป็น drop out ที่บ้านเราชอบเรียก drop นั่นเองนะครับเขาบอกเลยครับคุณเนี่ยนะนาย John Wick คุณไม่เก่งเอาซะเลยนะครับในเรื่องของการที่จะเลิกอาชีพของคุณ
ที่แรกบอกจะหายไปแล้วจะไปแล้วกลับมาอีกงงทำไมไม่เกษียณสักที
นะครับ นี่ครับ John Wick ก็เลยบอกว่าผมทำงานอยู่
ไม่ใช่อย่างนั้น
I'm working ก็ผมทำงานอยู่
I'm working on it ก็คือพยายามที่จะเกษียณอยู่แต่มันยังเกษียณไม่ได้
อ๋อเหรอครับพี่เต้ครับแล้วผมเคยเห็นหนังอีกแบบหนึ่งเขามีไม่มี
ครับ
on ก็มี I'm working it working it นะครับ working it มันจะแปลว่าอะไรครับ
<laughs> จะเอาอันนี้ให้น้องผู้ชมไป Google เอาแล้วกันนะครับผม
และทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เราก็จะมาเสิร์ฟภาษาอังกฤษสนุกๆ จากภาพยนตร์มันๆ ในช่อง MONO29 กับ
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
MONO29 เท่านั้นนะจ๊ะ
พี่ได้ครับผมว่านะครับ
ครับนะ
โอ้โห ที่นี่มันมีอะไรน่าดู น่าชมเยอะ Let's go and check out this place ครับ
นะที่นี่ไม่ใช่โรงแรมจะมาเช็คองเช็คเอาท์อะไรบ้าเปล่า
อะไร โอ้พี่เต้ไม่บอกผมไม่รู้นะเนี่ยจะบ้าแล้วครับ check out เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าลงชื่อออกอย่างเดียว แต่ check out แปลว่าไปเดินดูสถานที่นี้ซิว่าที่นี่มันมีอะไรให้ดูมันน่าชมบ้าง
Check it out
check it out นั่นเองครับ
โอ้ยนะจะมา check out ตอนนี้ไม่ทันแล้วครับนะนี่เขาจะ
ทำไมอ่ะ
close up อยู่แล้ว
ฮะ
โอ้โหกล้องมาซะเต็มหน้าเลยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น close up ไม่ใช่ว่าเข้ามาปื๊ดมาซูมเข้าหน้าอย่างนั้นไม่ใช่ครับแต่หมายว่ากำลังจะปิดแล้ว
โอ้ โอ้ย
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com.